เกมนี้สำหรับแฟนพันธุ์แท้อิงฟ้านะครับเป็นแฟนตัวจริงต้องรู้ กติกาของเราครับ เราจะให้ทั้งห้าคนยืนล้อมรอบโต๊ะวงกลมนี้ โอเคแล้วหันมองด้านนี้ครับเราจะเห็นหน้าพรีเซนเตอร์คนสวยของเรากำลังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่สวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่าครับผมหลังจากนี้ครับเมื่อผมนับเขาดาวเขาดาว
เขาได้
เริ่ม เริ่ม
เขาได้
เริ่มจะรวนเหมือนเธอแล้วเนี่ยฟ้า
เขา เขาได้นี่แย่เลยนะ
เขาดาวเขาดาว
ได้เลย
อ่าโอเคทุกคน เมื่อภาพนี้ปรากฏใครรู้คำตอบใครไวที่สุด
โอ้
สามารถตอบได้เลยว่าภาพที่ปรากฏบนจอต่อจากนี้ไป คือสถานการณ์หรือ situation ไหนของอิงฟ้า
ต้องต้องยืนในตำแหน่งที่ที่เราสามารถกดได้ถนัดด้วยนะคะ
อ่า
หามุมตัวเองเลย
โอเค
มา
โอเคนะพร้อมไหมครับพร้อมไหมนะครับเอามือจับหูได้โอ้อ่าโอเคถ้าเกิดใครรู้แล้วตีกระดิ่งได้เลยนะครับพี่ฟ้าช่วยดูเลยนะใครคะแนนสูงสุดครับเช่นกันรับไปเลย
ตีตีกระดิ่ง
gift voucher จากบิ๊กซี ห้าพัน บาทถ้าเกิดพร้อมแล้วภาพที่หนึ่งมาเลยครับ
ว้า
อ่าโอ้โหเจ็บนิดนึงอ่ามาตอบนิดนึงครับตอนนี้คืออิงฟ้ากำลังทำอะไร
รายการทอล์กกระเทย
แปลรายการทอล์กกระเทยมั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจ
อ่าเป็น อี พี เท่าไหร่จำได้ไหมโอ้โหยากไหม
ก็ไม่รู้
โอเคนะครับภาพ situation นี้คือเป็นแขกรับเชิญในการทอล์กกระเทยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนี่เลย
เก่งมากหนึ่งเจ็ดสองค่ะ
อี
อี พี
เออ อี พี หนึ่งเจ็ดสองได้แล้วหนึ่งคะแนนต่อไปครับเราไปดูที่ภาพที่สองกันดีกว่า
มาก เฮ้ย
ไอ้โอ้โหอันนี้คือระวังมือนิดนึงนะครับโปรเจกต์อันนี้เป็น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 
เพลงค่ะแป๊บนึง
อ่ะ
ของนุนิวอ่ะ
อ่า
ไกลละ
คุณขึ้นใจปะคะ
อะไรนะครับ
ขึ้นใจ
มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจของน้องนิว
ถูกไหมครับพี่ฟ้า
ถูกต้องค่ะดีดีแล้วไม่ตอบว่าขึ้นช่าย
เอ๊ อ่ะ
ขึ้นใจ
อันนี้คือเป็นฟ้าถ่าย เอ็ม วี ขึ้นใจของคุณนุนิวนะครับ
อันนี้รูปนี้เหมือนโมนาลิซาเลย
เออ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนไหมครับทุกคนเหมือนก็เหมือนใช่ไหมครับอ่ะโอเคนำไปแล้วสองแต้มคนอื่นอย่าเพิ่งยอมแพ้เราไปถึงสิบภาพด้วยกันไม่แน่เราอาจจะตีตื้นก็ได้นะ
ค่ะ คนอื่นสู้ๆด้วยนะ
อ่าทุกคนนะครับอ่ะโอเคต่อไปภาพที่สามมาเลยเฮ้ยโอ้โหมาไกล
ได้ ได้นะ
ได้ไหมได้ไหมโอเคคืออะไรครับ
เพลงติดว้าวค่ะ
อ่า ของศิลปิน
ของ
ใครครับผม
วันเดอร์เฟย์
อ่าถูกไหมครับอิงฟ้า
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ชื่อเพลงว่าติดว้าวเมาส์อ่ะนะคะของคุณ
อ่า
Wonder Frame
อ่าโอเค
The Beverly World ค่ะถูกต้อง
หนึ่งคะแนน ผ่านไปแล้วสามภาพด้วยกันด้านล่างมีใครทายได้บ้างไหม ทายรูปภาพเลยโอ้โหอ่ะต่อไปภาพที่สี่มาเลยครับ มา ภาพที่สี่ ไอ อันนี้คือ อะไรไหนใครตอบได้ คือ
เลิฟบุรีแต่ซีรีส์เลิฟบุรีค่ะ
เป็น เลิฟบูลลี่ นะครับเขาเล่นกับใครอ่ะ
เอ่อแฟน ในเรื่องในเรื่องค่ะ
อ๋อแล้วชีวิตจริงล่ะครับ
ปีสอง
แล้วยืนไม่แล้วตอบแล้วยืนไม่นิ่งด้วย
โอเค
เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง
โอเคถูกต้องไหมครับพี่ฟ้า
ค่ะ ถูกต้องค่ะผม Love Bully ค่ะของ
อ่าถูกต้อง
Club Friday นะคะรักให้ร้ายนั่นเอง
นี่ อ่ะต่อไปครึ่งทางละอันนี้สองคะแนนหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนอีกสองท่าน กดนิดนึงนะฮะ กดนิดนึงโอเคต่อไปภาพที่ห้ามาเลย ไอ้ อะไรนะมา
เค้กไดเอท
เออ
เค้กไดเอทนะครับนี่เลยกับศิลปินท่านไหนบอกได้ไหม
พี่เวย์ค่ะ
คุณเวเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
อ่าถูกต้องนี่เลยนะครับ
เค้กไดเอทนะคะ
เค้กไดเอทกับเว
ดัมเลย
นะ โอเคต่อไปครับ ข้อที่หกของเราถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย คนไหนก่อนคนไหนก่อน อ่าครับผม
บอกคณิกาค่ะ
บางกอกคณิกาพอบอกเลยไหมครับว่าสิ่งนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ ลุ้นหวยหรือเปล่า ฮะ อันนี้คือซีนอะไรอะไรกำลังกำลังทำอะไรกำลังอะไรกำลัง กำลัง
ดูโชว์นะคะดูโชว์
โอ้ อ่าให้พี่ฟ้าตอบแทน โอเคอ่ะบางกอกคณิกาถูกต้อง
การดูโชว์ แม่กุหลาบนั่นเองนะคะ
อ่าสองสองสองอีกสองท่าน
อีกสอง
มาเฮ็ดเอียงครับผม
มาให้กำลังใจเพื่อน
มาให้กำลังใจอ่ะต่อไปครับข้อที่เจ็ดไม่ได้ข้อจะตีตื้นก็ได้นะข้อที่เจ็ดมาเลย เอ๊ะ ใครก่อนอ่ะ ท่านนี้ อันนี้คืออะไรครับ
เอ่อถ่ายเอ่อโฆษณา ซันซิล
อ่าถ่ายโฆษณาซันซิลโพเวอร์ช็อป มั่นใจไหม มั่นใจเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับผ
นี
เป็นช็อต่ทำสีนั่นเองนะคะ กับโฆษณา Sunsilk Power Shot Treatment นะคะ
ตอนนี้นำไปแล้วเป็นสามแต้มต่อมาครับภาพที่แปดครับเหลือ
เอาล่ะ
มาเลย อ่า อันนี้คือ situation ไหน
กำลังจะไปประกวด เอ็ม จี ไอ
ที่ประเทศ
อินโดนีเซีย
ในปี
สองพันยี่สิบสอง
โอ้โห
ไปด้วยหรือเปล่าคะ ไปส่ง
ไปส่งเป็นคำตอบที่
โอเค ยังดียังดี ถูกค่ะ
นี่เป็นสนาม
ตำนานตำนาน
เป็นตำนานนะสนามบินแตกอิงฟ้าไปประกวด เอ็ม จี ไอ ด้วยโอเคต่อไปสองข้อสุดท้าย ถ้าเกิดพร้อมแล้วครับข้อที่เก้ามาเลย อุ้ย อ่ะท่านนี้
เอ่อ ตอนนี้กระดิ่งน่าจะบุก
สงสารกระดิ่งเหลือเกินนะฮะแล้วก็สงสารมือด้วย
น่าจะบุกละ
วิมานหนามค่ะ
เป็นวิมานหนามจำ dialogue ซีนนี้ได้ไหมครับว่าเขาพูดอะไรบ้างเห็นหลายท่านบอกว่าดูเป็นสิบรอบเลย
มึงทำไม มึงทำไม
อะไรนะ
มึงทำดี
มึงทำดีให้ไปแม่เขาก็ไม่ให้มึงหรอก
อ่า
อ่า เป็นขนาดนี้เอาถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก
อัปเดตคะแนนกันหน่อยหนามหนาม
วิมานแห่ อ๋อ
กี่คะแนนกันบ้างนะ อ่าท่านนี้ สองท่านนี้ สี่คะแนนและท่านนี้สามคะแนน ทั้งสองท่านให้กำลังใจเพื่อนอย่างดีมากครับ <laughs> ข้อสุดท้ายตัดสินละข้อสุดท้ายตัดสินว่า situation ต่อไปนี้คือ โอ้โหอาจจะมืดนิดนึงนะฮะ คืออะไรครับ
แม่ทรงเอ้ยให้ให้แม่เซ็นยกที่ให้ค่ะ
อ่าไหนลอง dialogue นิดนึงได้ไหมครับ dialogue ว่าเซ็นยกที่
เกิดมาเลยคะ เกิดมา
เกิดมาฉันไม่เคยมีวาสนาเหมือนเขาเลยแม่เซ็นยกที่ให้ฉันหน่อยได้ไหม
อ่า
อ่าโอเคถูกต้อง
เก่งมาก โอ้
โอเคได้สี่สี่เท่ากันขอบคุณสามท่านด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมที่เราได้ร่วมกับแฟนคลับไปเมื่อสักครู่
สนุกค่ะ ก็จริงๆก็ เอ่อ เป็น ส่วนที่ จะพูดไม่ถูก เป็นเอ่อผลงานที่ผ่านมา
ครับผม
จะสามปีแล้ว
โอ้ อ๋อเป็นแบบผลงานที่ผ่านมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็คือการเป็นนางงามแล้วก็ไล่มาทั้งเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ อ่า
นะครับบทบาททั้งซีรีส์นะครับทั้งภาพยนตร์ต่างๆใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วก็ นอนน้อยนอนน้อย
โอเคไม่เป็นไรเราเข้าใจทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจเหอะ
โอเคน่ารักมากขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองและอิงฟ้าหน่อยครับ